สวัสดีทุกคนนะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับผมแมนโกศินทร์นะครับที่ Channel One Man Show ครับแล้วก็ที่ติดตามกันมาจากเพจ One Man Show by แมนโกศินทร์ด้วยนะครับวันนี้ผมมีเรื่องเกี่ยวกับดีลของลีซอธีรเทพวิโนทัยนะฮะที่มันได้ล่มไปแล้วไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับจากทางชลบุรี FC ที่ว่าจะปล่อยตัวไปให้กับอยุธยายูไนเต็ดยืมตัวใช้งานในช่วงเลก2นะครับวันนี้ผมจะมาเล่าที่มาที่ไปนะฮะเบื้องหน้าเบื้องหลังเอาแบบเคลียร์ทุกประเด็นเลยนะครับให้ได้ทราบข้อมูลกันแบบแน่ชัดฟังคลิปเดียวจบรู้เรื่องทั้งหมดเลยนะฮะก่อนที่จะฟังคลิปนี้ก็ยังไงขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะครับกดติดตามแจ้งเตือนกันด้วยเป็นกำลังใจให้กับทาง Channel ทางเพจที่ผมทำนะครับ มาเริ่มเรื่องนี้กันนะฮะสำหรับเคสของลีซอธีรเทพนะฮะก็คงจะได้ติดตามกันทาง เพจของสโมสรแล้วก็ข่าวจากสำนักต่างๆที่มีการแชร์ข่าวแจกกันมาว่าในตอนแรกคือชลบุรี FC จะปล่อยลีซอไปให้กับอยุธยายืมตัวใช้งานนะครับก็มีเหตุผลเนื่องจากอาจจะได้มีโอกาสลงเล่นสม่ำเสมอแล้วก็เปิดโอกาสให้เด็กๆดาวรุ่งเยาวชนหรือว่าคนในทีมได้โอกาสลงสนามนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันมี เรียกว่าจุดขัดข้องนะครับอุปสรรคเกิดขึ้นจนยกเลิกกันไปผมจะไล่เรียงไปทีละเรื่องเคสแรกเนี่ยทำไมลีซอดีลนี้ถึงล่มนะฮะแล้วค่อยไปถึงข่าวที่เกี่ยวข้องต่างๆดีลนี้เนี่ยจริงๆพูดคุยกันไว้ช่วงประมาณ คุยกันมาก็น่าจะสัก2สัปดาห์แล้วนะครับก่อนที่จะมาคุยกันจบก็คือช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาประมาณสักวันศุกร์เนี่ยน่าจะเป็นวันที่ทุกอย่างรู้เรื่องเคลียร์ทุกอย่างแล้วนะครับมีการถ่ายภาพในโต๊ะประชุมนะครับโต๊ะทานข้าวที่ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ของอยุธยานั่งคุยกับลีซอเดี๋ยวนี้ ล้มลงไปครับเหตุผลก็คือเรื่องของงบประมาณ คือทางอยุธยาเนี่ย มีการแจ้งมาว่าคือต้องรอผลการเลือกตั้งอบจ.ก่อนนะครับถึงจะตัดสินใจเกี่ยวกับดีลนี้ซึ่งมันก็อาจจะล่าช้าเกินไปจนทางสโมสรชลบุรีก็ไปปรึกษากับโค้ชเตี้ยสมภพประเสริฐนะครับว่ายังมีแผนใช้งานลีซออยู่หรือเปล่าซึ่งพี่เตี้ยก็บอกว่าจริงๆก็ยังอยากให้ลีซออยู่กับทีมครับเพราะว่าก็ยังมีแผนการที่จะใช้งานลีซออยู่ในช่วงเลข2ซึ่งเหลืออีกประมาณ3เดือนนะครับไปจบซีซั่นวันที่20มีนาคม ก็เลยเอาว่าโอเคในเมื่อยังไม่พร้อมที่จะเซ็นไปยังติดต้องรอนู่นนี่นั่นก็เลยไม่ได้ปล่อยไปนะครับก็เก็บไว้ใช้งานกับทีมก่อนทีนี้ก็มี ช่วงที่คาบเกี่ยวกันอาจจะเอามาจับช่วงโยงกันก็คือเคสของยูบยองซูครับศูนย์หน้าชาวเกาหลีใต้ที่เซ็นมาจาก MOF ศุลกากรนะครับแล้วก็ผลงานดีมากขึ้นมาลุ้นดาวซันโวของ T2 ด้วยซ้ำนะครับในขณะนี้ก็ทางชลบุรีสนใจอันนี้ก็ยืนยันจากคุณบอลสศิษย์สิงห์โตทองครับว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับที่มีการพูดคุยกับอยุธยาแต่ไม่ได้เกี่ยวกันกับดีลของธีรเทพมันเป็นคนละช่วงเวลากันเคสของธีรเทพเนี่ยคุยไปจบก่อนแล้วส่วนยูบยองซูเนี่ยนะครับคือพูดคุยกันทางโค้ชใหม่สันติชัยเผือกก็ ก็โอเคนะครับสามารถจะปล่อยได้นะฮะเพราะว่าจะได้มีการหาเอเชียตัวอื่นแต่ว่าทางประธานสโมสรทางผู้ใหญ่ของทีมอยุธยาก็เบรกครับเพราะมองว่ายูบยองซูเป็นกองหน้าที่แบบกำลังผลงานดีเป็นโควต้าเอเชียด้วยนะครับก็เลยไม่อยากปล่อยออกไปอันนี้ก็จบไม่มีปัญหาอะไรก็คือคนต้องการกับคนเจ้าของเนี่ยเขาไม่ตรงกันก็มันก็เป็นเรื่องที่ต้องล้มดีลไปนะครับก็ไม่เกิดขึ้นแต่ไม่เกี่ยวกับเคสที่ว่าเพราะลีซอจะส่งไปแล้วยูบยองซูไม่ให้มาก็เลยไม่ปล่อยอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับมันคนละเรื่องนะฮะแล้วก็มีอีกประเด็นต่อเนื่องมาก็คือการดึงดาวรุ่งเยาวชนของทีมกลับมาจากการให้อยุธยายืมตัว ผมจะเล่าไปทีละคนนะครับคนแรกน้องชายผมเลยนะครับเจ้าบาสนะฮะบาสน้ำหวานเศรษฐวุฒิวงสายก็ดีกรีก็เป็นอดีตศูนย์หน้าทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน23ปีนะครับเป็นเด็กบ้านผมชลบุรีมีความ จี๊ดจ๊าดโชว์ฟอร์มได้ดีในที2ปีนี้กับอยุธยาหลังจากหายเจ็บกลับมาสมบูรณ์ตอนนี้ก็ลงเล่นตัวจริงสม่ำเสมอแต่ทีนี้ชลบุรีดึงตัวกลับมาข่าวมันออกมาจากหลังข่าวของลีซอไม่ได้ปล่อยไปคนก็เลยคิดว่า ชลบุรีไม่พอใจหรือเปล่าก็เลยดึงดาวรุ่งที่ปล่อยให้อยุธยายืมตัวกลับผมจะอธิบายแบบนี้นะครับคืออันนี้เป็นข้อมูลที่ได้รับมา ชัดเจนนะครับมีเหตุผลมาชี้แจงได้แบบ เรียกว่ากระจ่างเลยแหละนะครับคือชลบุรีเนี่ยให้อยุธยายืมตัวจนจบปีนะครับจนจบซีซั่นจนจบปี 2020 ก็คือจะหมดสัญญาทีนี้ในเลขที่2เนี่ยเขายังไม่ได้ยืมต่อไปแล้วเหตุผลที่ชลบุรีดึงกลับนะครับก็เพราะว่า พอดีว่าสิทธิโชคพาโสเจ้ายานะครับที่ปล่อยไปให้กับตราด FC ยืมใช้งานเขากำลังจะย้ายไปอยู่กับคาโงชิมะยูไนเต็ดในศึกเจลีก3ซึ่งตอนนี้ความคืบหน้าก็ไปประมาณ 80% แล้วเหลือแค่ใบ offer แบบเป็นทางการมาจากคาโงชิมะยูไนเต็ด คือตอนนี้ย้ายไปแน่นอนแล้วล่ะนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วทีนี้ตราด FC ก็เลยอยากจะขอยืมตัวเศรษฐวุฒิวงสายไปใช้งานซึ่งทางชลบุรีก็มองว่า เจ้าบาสเนี่ยนะครับเศรษฐวุฒิเนี่ย ถ้ามาเล่นในไทยลีกอยู่กับตราดจะมีโอกาสได้เจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกองหลังระดับไทยลีกนะครับจะมีผลประโยชน์ในการ up level พัฒนาตัวเองของเศรษฐวุฒิได้ดีกว่าเล่นในที2ก็เลยดึงกลับมาแต่จะไปออกข่าวว่าดึงกลับมาเพราะว่าไปตราดเนี่ยมันก็คงพูดไม่ได้จะเป็นการที่สโมสรอย่างชลบุรีจะไปพาดพิงว่าดึงจากอยุธยากลับไปให้ตราดเนี่ยมันก็คงไปพูดออกข่าวไม่ได้แต่มันก็เป็น process ที่เกิดขึ้นในเบื้องหลังนะครับก็คือเศรษฐวุฒิวงสายปกติแล้วเนี่ยการหมดสัญญาก็ต้องดึงกลับทีมเก่านะครับส่วนทีมเจ้าของที่แท้จริงจะส่งไปให้ทีมไหนก็ว่ากันอีกทีหนึ่งมันเป็นแบบนี้ทุกทีมนะครับเหมือนกับเคสของบุรีรัมย์ของเมืองทองเวลาสัญญายืมตัวหมดเขาก็ดึงกลับก่อนแล้วจะปล่อยให้ทีมไหนยืมอันนี้ก็ต้องมาประชุมทีมกันอีกทีซึ่งเคสของเศรษฐวุฒิวงสายจะไปแทนที่ของสิทธิโชคพาโสที่ตราด FC นะครับอันนี้ก็เคลียร์ไปละอีกหนึ่งคนนะฮะอีกคนหนึ่งซึ่งก็ถูกปล่อยไปให้กับทางอยุธยายูไนเต็ดยืมตัวเหมือนกันก็คือเจ้าดิวนะครับ ดีลก็คือฤทธิเดช เพ็ญสวัสดิ์นะฮะอดีตเรียกว่าตอนนั้นพีคมากๆเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากสำหรับซ้ายผ่านตลอดซ้ายพิฆาตนะครับตอนสมัยเล่นกับทีมชาติไทยอยู่16 ปีที่อยู่ในรุ่นเดียวกับวรชิต กนิษฐ์ ศรีบำเพ็ญ สรรเสริญ ลิ้มวัฒนะแล้วก็อีกหลายคนนะครับที่ตอนนั้นเป็นความหวังของประเทศไทยเลยว่าตัวซ้ายเท้าซ้ายแท้ๆแบบนี้กำลังจะมาทีนี้การมาอยู่กับอยุธยาก็คือช่วงแรกก็ได้ลงเล่นค่อนข้างสม่ำเสมอมาในช่วง2เกมหลังไม่ได้ลงนะครับทีนี้ เคสที่ชลบุรีดึงกลับมาก็คล้ายๆกับบาสเศรษฐวุฒิครับหนึ่งคือเรื่องของการหมดสัญญายืมตัวนะครับทีนี้มีสโมสรสนใจนะครับที่จะดึงยืมตัวไปร่วมทีมนั่นก็คือสโมสรลำปาง FC ลำปาง FC อยากได้ฤทธิเดช เพ็ญสวัสดิ์ไปเล่นทางกราบซ้ายของเขานะฮะก็เห็นเหตุผลเนี่ยก็เหมือนกันเลยก็คือถ้าจะให้ชลบุรีไปออกข่าวว่าเหตุผลที่ดึงฤทธิเดช เพ็ญสวัสดิ์มาเพราะว่าจะส่งให้กับลำปาง FC ก็คงจะพูดอย่างนั้นไม่ได้แต่ในทางปฏิบัติในทางความเป็นจริงก็คือมันเป็นแบบนั้นดึงออกมาจากอยุธยาปั๊บทีนี้ชลบุรีก็เลือกแล้วแหละว่าจะส่งนักเตะคนนี้ไปพัฒนาฝีเท้าเพื่อเก็บประสบการณ์ที่ไหนซึ่งตรงนี้ดีลกับลำปางมันก็โอเคแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็จะเกิดขึ้นนะฮะ ก็จะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเคสของลีซอร์ธีรเทพที่ไม่ได้ไปอยู่กับอยุธยาเคสของลีซอร์ง่ายๆสั้นๆเลยก็คือทางอยุธยาไม่พร้อมในเรื่องตรงนี้นะฮะที่จะเซ็นไปทันทีเพราะว่าเลกแรกจบแล้วทั้งที1ที2สิ่งที่นักเตะจะต้องเตรียมตัวก็คือการไปซ้อมกับทีมใหม่เพื่อจะเริ่มต้นสำหรับซีซั่นในช่วงเลก2ซึ่งมันจะเริ่มสุดสัปดาห์นี้แล้วนะครับในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้าเนี่ยเพราะฉะนั้นวันจันทร์วันอังคารนักเตะต้องไปซ้อมแล้วแต่ทีนี้ ยังไปไม่ได้เพราะว่ายังติดในเรื่องของ การเลือกตั้งอบจ.การที่จะเอางบประมาณตรงนี้มาใช้งานนักเตะเองก็เลยวางแผนลำบากสโมสรก็เลยยกเลิกกันไปกับการปล่อยตัวเคลียร์นะฮะทุกเรื่องนะครับลีซอร์ชัดเจนแล้วนะครับยูบยองซูก็บอกไปแล้วว่าทางประธานสโมสรอยุธยาต้องการใช้งานต่อชลบุรีก็จบนะครับส่วนเคสการดึงดาวรุ่งที่ปล่อยยืมกลับมาก็เพราะว่าเขาจะมีทีมที่จะได้ไปเล่นย้ำอีกทีครับเศรษฐวุฒิ วงศ์สายไปเล่นกับตราด FC แทนสิทธิโชคภาโสที่ไปญี่ปุ่นแล้วก็ฤทธิเดช เพ็ญสวัสดิ์นะครับกลับมาตรงนี้ก็จะปล่อยไปให้กับลำปาง FC ยืมตัวใช้งานนะฮะฟังคลิปนี้น่าจะครบถ้วนเคลียร์ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะไม่ต้องดราม่ากันแล้วมีที่มาที่ไปสโมสรชลบุรีกับอยุธยาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมีการช่วยเหลือมีการ ทำงานการประสานกันในระดับผู้ใหญ่ที่เป็นมิตรอันดีกันตลอดมานะครับไม่ได้เกิดปัญหาใดๆในเรื่องนี้เพียงแต่ว่าดีลมันไม่เกิดขึ้นเพราะเหตุผลที่บอกไปนะฟังคลิปนี้จบก็ยังไงก็รบกวนฝากกันกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกันละสักคนละ1 Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ติดตามกันต่อไปสำหรับ Channel นี้ครับว่าจะมี คลิปอะไรมาฝากกันในวันต่อๆไปนะครับวันนี้ผมแมนโกศินทร์ก็คงต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ